อย่างที่ผมมานำเสนอเนี่ยก็คือว่า9กฎปลดล็อกจิตวิญญาณทะยานสู่ความสำเร็จหมายความว่าคุณจะทำยังไงที่คุณจะปลดล็อกโลกภายในของคุณ เพื่อที่จะให้คุณเข้าสู่ก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จในระดับต่างๆหรือตามความปรารถนาของคุณได้อย่างสำเร็จผล และให้มันเป็นไปในทิศทางที่มาที่ดี นะฮะในทิศทางที่ดีเรารู้ว่าความสำเร็จถูกสร้างขึ้นส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นจากความตั้งใจหรือความมุ่งมั่นของเราหรือแรงปรารถนาของเราที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้นๆกฎแห่งการลงมือทำเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนั้นเป็นกฎหนึ่งที่ เรานะครับไม่ว่าคนดีหรือไม่ดีก็สามารถที่จะนำพาความสำเร็จของตัวเองนั้นนะ ได้มาเช่นเดียวกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วความสำเร็จนั้นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกดีความสำเร็จนั้นน่ะมันจะทำให้จิตวิญญาณเรารู้สึกดีหรือว่าจิตวิญญาณเราจะเติบโตไปพร้อมกับความสำเร็จนั้นหรือไม่ ในบางครั้งนะครับชีวิตของคนบางคนประสบความสำเร็จแต่ว่าจิตวิญญาณก็เจ็บปวดและบอบช้ำ ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นพันธนาการหรือว่าปลดล็อกในระดับของจิตใจภายในได้ เราจะเห็นว่าบางที ความรู้สึกที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นคือในระดับของจิตวิญญาณในระดับโลกภายใน ความสำเร็จที่เป็นเรื่องของกายภาพในโลกภายนอกที่เราจับต้องได้ไม่ว่าเงินทองนะเกียรติยศหรือ สิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันก็วัดกันด้วยความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโลกภายนอก ทรัพย์สินต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันจรรโลงนะครับชีวิตของเราในส่วนของโลกภายนอกได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ในบางคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณลงมือทำไปสู่ความสำเร็จคุณจะเห็นว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในเชิงจิตวิญญาณแต่สำหรับบางคนเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ บางทีเราอยู่กับความทุกข์ในขณะที่เราประสบความสำเร็จในขณะที่เราปิติที่เรายินดีในเรื่องของ โลกภายนอกอยู่ แต่ในโลกภายในเรากลับรู้สึก หรือว่า ไม่ค่อยจะมีความสุข คำว่าความสุขหรือนิยามของความสุขเนี่ยแต่ละคนนะครับก็จะมีสภาวะของการสัมผัสถึงความรู้สึก ในเรื่องของสภาวะของความสุขเนี่ย ไม่เท่ากัน แบบนี้จะเห็นว่าเส้นทางที่มันเป็นความจริงในชีวิตเราในโลกเรามันก็จะเป็นเรื่องของสภาวะที่เกิดขึ้นในระดับของในเรื่องของจิตใจ